อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะหลังจากที่เกิดเหตุรุนแรงที่มุ่งเป้าทำร้ายเจ้าหน้าที่หลายครั้งนะคะล่าสุดได้เกิดเหตุลอบยิงอส.ชุดรักษาความปลอดภัยครูได้รับบาดเจ็บอีก1คนค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านเตาปูนหมู่ที่3บ้านเงาะกาโปตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาจุดเกิดเหตุลอบยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขณะที่ปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยครูในพื้นที่เป็นเหตุให้นายอันสรีวทาอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลบันนังสตาได้รับบาดเจ็บสาหัส จากข้อมูลเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่อส. 7-8 นายได้ออกปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยเส้นทางให้กับครูและนักเรียนหน้าโรงเรียนบ้านเตาปูนค่ะผู้ก่อเหตุได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าใส่ก่อนที่จะหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังเกิดเหตุสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต 2 มีคำสั่งให้ผู้บริหารโรงเรียนประกาศปิดการเรียนการสอน1วันเพื่อความปลอดภัยและเปิดให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ส่วนสาเหตุก็เชื่อว่าต้องการแสดงศักยภาพของกลุ่ม ขณะที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ได้ยกระดับรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดและก็ตรึงกำลังเพื่อดูแลความปลอดภัยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตกเป็นเป้าหมายในการก่อเหตุรุนแรง โดยนายอิสะมะแอยาโกะในอำเภอเบตงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอส.ส่วนที่กำลังกับทหารตำรวจและภาคประชาชนเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้นบุคคลยานพาหนะแล้วก็วัตถุแปลกปลอมค่ะก่อนที่จะสัญจรผ่านเข้าสู่เขตเทศบาลเมืองเบตงพร้อมทั้งให้เพิ่มการตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็จัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่ให้เข้มข้นมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่หากพบเบาะแส วัตถุต้องสงสัยหรือว่าบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ